สวัสดีค่ะคำถามแรกนะคะที่อยากจะถามทุกๆคนนะคะก็คือว่าในนี้ใครที่ไม่กลัวการโดนโกงบ้างนะคะคือเราทุกคนเนี่ยกลัวการโดนโกงค่ะเวลาเราซื้อของอะไรเนี่ยโดยเฉพาะการซื้อของกับคนจีนนะคะเราจะมีความกลัวมากขึ้นเป็นพิเศษนะคะวันนี้ปูนจะมาพูดถึงเรื่องนึงนะที่หลายๆคนเนี่ยเจอกันช่วงนี้มากๆเลยก็คือการที่คนจีนใช้วิธีการอะไรในการโกงลูกค้าและเราจะมีวิธีการป้องกันยังไงเพื่อจะเซฟการซื้อขายของกับคนจีนให้ได้มากที่สุดอยากให้ทุกคนดูคลิปนี้กันให้จบค่ะ สำหรับคนที่มาดูปูนเป็นคลิปแรกนะคะปูนก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการสั่งของจากจีนจากในเว็บไซต์ต่างๆถ้าเกิดว่าเรากำลังสนใจในเรื่องการค้าขายกับคนจีนหรือเว็บไซต์จีนอย่าลืมที่จะกดติดตามช่องของปูนด้วยนะคะวันนี้จะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่ได้ยินกันมาหลายๆที่นะคะเขาบ่นกันว่าเขาโดนโกงจากการซื้อของกับคนจีนนี่แหละอย่างนี้ปกติเวลาเราซื้อของกับร้านจีนที่เรามักจะทำกันก็คือเราจะไปซื้อของในเว็บเช่นเว็บ 1688 เว็บเถาเป่าอะไรเงี้ยเราก็ซื้อของกันปกติส่วนใหญ่ก็ใช้ Alipay ในการจ่ายเงินต่างๆนะคะเวลาที่เราซื้อของกับคนที่เป็นคนจีนเนี่ยเราก็อยากที่จะพูดคุย เพื่อที่จะขอราคาพิเศษเพื่อที่จะต่อรองกับเขาร้านจีนเนี่ยก็มี2ช่องทางที่จะให้เราพูดคุยก็คือทางด้านแชทในอาลีว่างๆนะคะในเว็บก็จะมีโปรแกรมแชทอันนี้แหละที่ทำให้เราพูดคุยกับร้านจีนอีกวิธีหนึ่งนะคะที่คนจีนเนี่ยอยากให้เราคุยกับเขานอกเว็บนั่นเองเขาให้ wechat เรามาคุยกับเขานะคะแล้วก็ทำการซื้อขายกันใน wechat กระบวนการตรงนี้แหละนะคะที่หลายคนโดนโกงกันก็คือเราไม่ได้มีการซื้อของขายของในเว็บไซต์เป็นการโอนตรงเป็นการคุยกันนอกแพลตฟอร์มทำให้การซื้อขายไม่มีการคุ้มครองผู้บริโภคนั่นเองเหมือนกันเวลาที่เราไปซื้อของ Marketplace บ้านเราใน Shopee ใน Lazada ต่างๆเราก็อยากที่จะอยากไปคุยกันข้างนอกไม่อยากคุยกันใน Marketplace เพราะว่าเราอยากได้ราคาที่ถูกลงอันนี้คือเป็นพฤติกรรมของผู้บริโภคอยู่แล้วนะคะซึ่งตรงนี้เป็นช่องโหว่ที่ทำให้เราโดนโกงจากร้านค้าไม่ว่าจะเป็นร้านในไทยไม่ว่าจะเป็นร้านในจีนเองก็ตามนะคะซึ่งการกระทำแบบนั้นเนี่ยปูนจะบอกว่าเราไม่ปลอดภัยในการซื้อขายนะคะเวลาที่เราทำการซื้อของในเว็บไซต์จีนเนี่ยเขาจะมีเว็บ Alipay เป็นตัวกลางในการซื้อขายของให้ปลอดภัย Alipay มีความปลอดภัยยังไงเวลาที่เราทำการซื้อของกัน Alipay เนี่ยจะมารับรู้การซื้อขายระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายที่ ไม่รู้จักกันมาก่อน ไม่รู้ว่าคนขายเป็นยังไงมีความสุจริตไหมในการซื้อของ คือเราก็ไม่รู้จักว่าเขาเป็นใคร คนขายเองก็เหมือนกันนะคะ เขาไม่รู้ว่าเอ้ยคนซื้อเนี่ยจะซื้อเราจริงหรือเปล่านะคะ อันนี้คือ alipay เนี่ยจะมาอุดช่องโหว่ตรงนี้ ก็คือว่าไม่ต้องรู้จักกันก็ได้นะคะ alipay จะมารับรู้ว่าผู้ซื้อซื้ออะไรค่ะ แล้วก็ผู้ขายเนี่ยเขาส่งของให้กับผู้ซื้อหรือยัง ถ้าเกิดว่าผู้ซื้อจ่ายเงินไปแล้วนะคะ จ่ายเงินด้วย alipay ไปแล้ว ผู้ขายมีหน้าที่ในการจัดส่งของให้กับผู้ซื้อทันทีโดยที่เงินเนี่ยยังไม่วิ่งเข้ากระเป๋าของผู้ขายทำให้ผู้ซื้อเนี่ยมีความมั่นใจว่าเงินมันจะไม่วิ่งตรงไปที่กระเป๋าของผู้ขายโดยตรง ผู้ขายส่งของให้กับผู้ซื้อแล้ว ผู้ซื้อก็จะทำการกดนะคะ confirm receive บอก alipay ว่าเฮ้ยเราได้รับของแล้วนะ เงินก็จะ pass เข้าไปสู่ในกระเป๋าของผู้ขาย จะเห็นว่ามันมีความปลอดภัย คือเงินเนี่ยมันมีที่พักตรงกลาง แล้วที่พักเงินตรงกลางนั้นน่ะคือธนาคารที่เชื่อถือได้นะคะ จึงมีความปลอดภัยเวลาที่เราซื้อของเวลาที่เราจ่ายเงินให้กับใครก็ไม่รู้ที่เราไม่รู้จักค่ะ อันนี้คือกระบวนการจ่ายเงินด้วย alipay ที่ปลอดภัย ทีนี้หลายคนเนี่ยอย่างที่บอกว่าอยากได้ส่วนลดอยากได้ราคาพิเศษ ก็เลยเป็นช่องทางที่ร้านจีนเนี่ยให้เราโอนตรงไปหาเขา ซึ่งอยากจะบอกว่าปูนไม่แนะนำเลยที่เราไปซื้อขายกันนอกแพลตฟอร์ม เพราะว่าผู้ขายสามารถที่จะได้รับเงินแล้วแล้วก็หายไปเลย ไม่ส่งของให้เราเลยทำให้เราสูญเสียมูลค่านะคะ ในการที่เราจะซื้อของในครั้งนั้น เวลาที่เราซื้อของกับคนจีนนะมันจะต้องมี2ส่วนประกอบกันนะคะ ส่วนแรกคือ alipay ส่วนที่2คือเว็บจีน โอเคเราคุยกับผู้ขายเนี่ยเราคุยกันใน wechat ได้ไม่แปลกคุยได้เลย แต่ตอนจ่ายตังค์ห้ามโอนตรงนะคะ ห้ามโอนทาง wechat แล้วก็แนะนำให้ร้านค้าจีนเนี่ยเขาเปิดออเดอร์ที่เว็บจีนให้เราคือยังไงเปิดออเดอร์นะคะ เวลาที่เราจะซื้อของกับร้านจีน เราจะต้องบอกร้านจีนว่าให้คุณไปเปิดออเดอร์ให้ฉันที่เว็บ 1688 หรือเว็บเถาเป่า ร้านจีนเขาทำได้นะคะ คือเขาก็จะไปหลังบ้านของเขาแล้วก็สร้างสินค้าหนึ่งให้เรานะคะ เขียนชื่ออะไรไปหน่วยมีเท่าไหร่ซื้อกี่ชิ้น เป็นมูลค่าเท่าไหร่ ที่ตรงกับคำพูดที่เราคุยกันใน wechat พอเปิดสินค้าแล้วให้เราทำการล็อกอินเข้าไปในเว็บนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเถาเป่า16เนี่ย เข้าไปจ่ายในมูลค่าที่ตรงกันกับที่เราคุยกันไว้ คือจะเห็นว่าเป็นการจ่ายเงินในเว็บและจ่ายด้วย Alipay ซึ่งมีความคุ้มครองผู้บริโภคอย่างที่ปูนบอกนะคะ ฉะนั้นแนะนำนะคะว่าอย่าซื้อของนอกเว็บ เราคุยกันได้ แต่อย่าลืมย้ำร้านจีนให้เปิดออเดอร์ที่ในเว็บให้เราเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะคะ เราจะป้องกันการโกงจากร้านค้าจีนได้อย่างแน่นอนนะคะ และสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครที่มีคำถามสำหรับกระบวนการต่างๆ ว่าเราจะไปคุยยังไง เราจะใช้ Alipay ให้ปลอดภัยได้ยังไงนะคะ ปูนก็แนะนำมาเรียนด้วยกันนะคะ เป็นการเรียนแบบนี้แหละแบบออนไลน์ที่ปูนจะสอนรายละเอียดเพิ่มเติมให้ว่าเราจะมีขั้นตอนวิธีการยังไงในการที่ร้านจีนเนี่ยเขาเปิดออเดอร์ให้เราเพื่อออเดอร์ของเราเวลาที่เราสั่งผลิตเยอะๆเนี่ยมันจะมีความปลอดภัยนะคะ วันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้หวังว่าคลิปที่ปูนทำจะมีประโยชน์ให้กับหลายๆท่านไม่มากก็น้อยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
Lower your finger, don't be coming at me with condescending demeanor. You did wrong, and what makes it worse, you don't even have the nerve to ever say that you're sorry. Sorry. Sorry.